ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ดนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมาแจกรหัสฟรีๆด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดอยากได้รหัสฟรีๆนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้พี่มีของดีๆมาแนะนำนั่นเองนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะขอโค้ดพี่มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะว่าพี่เอาโค้ดมาแจกหน่อยนะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดเว็บธาตุทองโซนนะครับเนาะเอามาแจกหน่อยพี่นะครับก็คือพี่ก็ได้นะครับเนาะไปขอจากเจ้าของเว็บนะครับเนาะแล้วก็เอามาให้ทุกคนนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่เสียสละขนาดนี้แล้วนะครับถ้าเข้ามายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีละกันนะครับและวันนี้พี่จะมาแจกรหัสฟรีๆนะครับเนาะถ้าคนไหนได้ก็คือเอาไปเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะได้รหัสฟรีๆแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ถามว่าพี่เอามาจากไหนนะครับเนาะรับมายังไงนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับตอบได้คำเดียวก็คือมาจากเว็บท่าทองโซนนะครับเนาะเว็บที่เพิ่งเปิดบริการใหม่นะครับเนาะและเป็นเว็บที่มาแรงในตอนนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่โกงไม่เกรียนได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือสามารถสุ่มได้นะครับเพราะว่ามีบริการสุ่มเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเติมเงินก็ง่ายนะครับเพราะว่าถ้าคนไหนเติมไม่เป็นนะครับก็มีวิดีโอให้ดูนะครับเนาะนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวิดีโอก็มีให้ดูเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนเติมไม่เป็นนะครับก็สามารถดูวิดีโอได้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะเป็นประมาณเลยครับแต่ก็อย่าลืมไป follow หรือกดติดตามเพจเขาด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับส่วนโค้ดวันนี้นะครับก็เอาไปเลยละกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับว่าพี่ไปขอมาแล้วนะครับเนาะเขาก็ให้จริงๆนะครับโคตรใจดีเลยนะครับก็นี่เลยนะครับสามารถใส่ได้ทุกคนเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากใส่นะครับก็สามารถใส่ได้เลยนะครับถ้าคนไหนอยากเล่นนะครับก็ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปพี่แล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับเนาะก็ลงไปจิ้มแล้วก็เข้ามาเล่นได้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราจะได้มาเก้าเครดิตนะครับเนาะแล้วเราก็สามารถไปสุ่มได้เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าการสุ่มนะครับก็มีเยอะแยะให้เราสุ่มนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับในการสุ่มนะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะมี ไอ ดี หลักร้อยนะครับแล้วก็มี ไอ ดี ท่าทางปักธงนะครับแล้วก็มี ไอ ดี เยอะแยะมากมายให้เราสุ่มเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับก็เลือกสุ่มได้เลยนะครับก็มีตั้งแต่เก้าบาทนะครับจนถึงหนึ่งบาทกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของการสุ่มนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอย่าพลาดละกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่ามีให้เราเลือกสุ่มนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะเริ่มสุ่มเลยละกันนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเนาะสิบเครดิตไปก่อนเลยละกันนะครับเนาะโอ้โหไม่ได้นะครับก็คือ พี่จะสุ่มทีละหนึ่งบาทละกันนะครับเนาะจัดไปเลยละกันนะครับครั้งนี้เอาไปสิบเครดิตละกันนะครับเนาะได้หรือเปล่าโอ้โหยังไม่ได้นะครับทุกคนตอนนี้นะครับเนาะก็หมดไปยี่สิบเครดิตแล้วนะครับเนาะก็จัดต่อเลยละกันนะครับเนาะอีกสิบเครดิตละกันนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าพี่ได้นะครับเนาะก็คือพี่จะแจกเลยนะครับเนาะก็จัดไปอีกเลยละกันนะครับเนาะอีกสิบเครดิตละกันนะครับเนาะอีกยี่สิบละกันนะครับก็จัดไปเลยละกันนะครับทุกคนโอ้โหยังไม่ได้นะครับเนาะครั้งนี้พี่ว่าพี่ต้องมาแล้วนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับทุกคนพี่จะสุ่มจุดเดิมเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าครั้งนี้นะครับต้องได้แล้วนะครับเนาะเพราะว่าครั้งนี้นะครับถ้าไม่ได้พี่จะด่าเอานะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะจะได้หรือเปล่าสำหรับครั้งนี้นะครับแค่หนึ่งเครดิตเท่านั้นนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะได้ ไอ ดี มาแล้วนะครับก็เป็นทางด้านของ ไอ ดี ตัวนี้เลยนะครับเนาะเมื่อเราได้มาแล้วนะครับมันจะเด้งมาหน้าโปรไฟล์นะครับเนาะแล้วเราก็จะได้ในส่วนของรหัสนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นรหัสประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็น ไอ ดี หลักร้อยนี่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็น ไอ ดี หลักร้อยนะครับเนาะเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับเนาะก็ถือว่าพี่แจกแล้วกันนะครับใครได้ก็เอาไปเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับ ไอ ดี หลักร้อยนะครับเนาะก็มีทางด้านของหมวกค้างคาวนะครับเนาะแล้วก็มี skin หมัดนะครับเนาะมี skin ปืนมี skin เคี้ยวนะครับเนาะแล้วก็มีเพชรให้เราด้วยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้เหมือนพี่นะครับแล้วก็ถ้าคนไหนอยากได้ก็เอาไปเลยนะครับเนาะรหัสพี่โชว์เมื่อกี้นะครับถ้าคนไหนอยากเล่นก็คืออยู่ใต้คลิปนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะสำหรับลิงก์นะครับก็เป็นลิงก์เว็บนะครับก็อยู่ใต้คลิปนะครับก็สามารถจิ้มเข้ามาเล่นได้เลยนะครับเนาะอย่าพลาดละกันทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าออกโคตรง่ายเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับทุกคนก็อย่าพลาดละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับพี่ก็รีวิวให้ดูประมาณนี้ละกันนะครับเนาะว่า ไอ ดี ก็ไม่ได้กากนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนอยากได้นะครับเดี๋ยวพี่จะแจกให้ละกันนะครับเนาะสำหรับ ไอ ดี ตัวนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็มี skin ปืนพอเล่นได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็อย่าลืมละกันนะครับถ้าคนไหนอยากได้รหัสหรือว่าอยากได้เป็นคิวต่อไปนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าพี่ขอตัวไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย